อมาฟังจอเนาะฟังจอเป็นประจอนไหมใหม่เป็นรมที่ทาวคนทั้งหลายเป็นใจเนาะพอเจริญพรยาจูมทั้งหลายผู้ที่จังใจฟังหรือบอตจังใจฟังคนผู้จังใจฟังทำโยมีประโยชน์แจ่มมีจิตปัญญาควรที่บอตจังใจฟังทำ และโอสนใจโอใจยอมไล้ไดวัฒนาเป็นคนเกินมาในการนี้แท,ท้ๆเป็นคนแท้ๆอยัางยมมาชาอิทบุญเอาใหเอาวา่าปัดเวลาตายไปแล้วยังจะไกลเจเจบุญบุญคุณนนั้นให้ทำผุ้นั้นยอมได้ผู้ได้ก็ทำแล้ว กันบ่อยากไปนะลรลกก็แท้ต้องจ้งใจทำคุณงามความดีให้จะสมทา,านจินสาจินหาลีจินแปดจะพาจนนั่นไปกกทุกติโลกสะวันเมือนาจะพากันเลาะดินเป็นที่บอมีประโยชน์พอจะเล้นทนแม่ป่ายะดวมยิทลิสาย ท่านทั้งหลายยังมีโอกาสยังมีลมหายใจเอาทั้งหลายเติมใจบงังคำบเนะเาะหาเป็นความกักันเลยเนาะเพื่อไวพอ้พรทั้งน้าเลยเนาะมมาอีกแล้วไปไหนใส่ศาสนธรรมเพื่อนได้นำเงินมาว่าชิมาทานข้าวนี้ มีเท้ามีเท้าใดกันแท้เนาะว่าใจขันยูเบิงดูแม่มีบาดใจเงินทีดแทเรเงินเงินวาเงินป่านั้นป้อนหมายไว้รัทธถาเอกาเนาะได้มาป้อนเงินตาได้โมทนานำผ้าส่งขาวนี้เพป่นจะได้บุญแล้ว องเป็นปันชื่อ,อยันสื่อบอกไว้เนาอเงินป่าได้ปนมาเจ้ามาทานเพื่อนี้จะให้บุญจงสมป้าสงเจตจํำลงแนวใดให้ดังใจประงส์ไว้ในประทัยใจตื่นว่าเว็นแด่กลางคืนให้เจ้าทุกคืออยู่เรื่อยๆ ความห้อนอย่าได้มีแมนว่าอยู่ในโลกนี้ให้มีใจความสุขไปทางใดก็มีใจความสุขนให้อยังมีเงินแก้วยมยำมเมื่อดับตาดแล้วมีมาเป็นที่อยู่ด้วยพระลงคนทานทุนครามสุขขึ้นชูสวรรค์แันเดโผู้ใดได้ทานไปแล้ว ้อมไปจูกระจูสวรรค์ผู้ใดขอถาม้านั้นใจทจุกข์ทุกยากเริ่องเมื่อนาจะทุกข์ยากมืหนนาจะพอๆกินพออใส่จะขอนำเพ่นงเิ่นกับบอกให้ย้อนจิตใจของตัวเองว่าลดความคิดเนียแน่นผู้จิตใจเจมจะทาทากันทั้งหลาย จงมากินมาทานซาเมื่อน่าจะรวยขึ้นเพิ่นว่าให้ทา,านในการนีเนงินอากไว้ธนาคานพันฝากไว้หลายกำได้ยอมได้กำนั้นพันฝากน้อยยอมได้น้อยคันภา็หลายยอมได้หลายพันฝากแนวใดจึงได้โฟกัสมั่งมีเป็นเศรษฐี